สี่คืนแล้วไปนอ้นเป็นหมู่
โอ อาเบิ่นไปนอนเป็นหมู่ไปนอนอยู่ห้วยพู้นน่ะป้า
เขาก็นอนอยู่นำอยู่คืน
อืม ดีแล้วแหละน้องยังดีได้มาอยู่เป็นหมู่
กะ
เป็น เป็นแต่มื้อก่อนพู้นน่ะ
เออ
เป็นแต่มื้อก่อนก็คือบ่พามาหาหมอไป
มาแล้วมาจนหมอได้หยิบเข็มสิบห้าเข็มนี่
เอ้า คือได้หยิบป้า
เอากับมันล้มมันแตกนี่มันถือกับถุงใหม่
อุ๊ย โอ้ ล้มนำ ป้าล้มนำ
เออ
โอ้โฮ
บ่แม่นอันนี้ได้นี่มันยิบสิบห้าเข็มได้นี่มัน
<chuckles> ป๊าจิโถ ป้าล้มนำว่าซั้น โอ๊ยเนาะ
ยิบสิบห้าเข็มบัดนี้ก็ไปเมื่อไปเมื่อก็กินข้าวกินข้าวก็กินยาเนาะมันก็บ่ทันยามันบ่ทันเข้าเส้นเลือดเนาะบัด
อืม เออ
ยามันเข้าเส้นเลือดมันก็
บ่ มา
มันก็บวมแน่เวลามาแต่เลี้ยงควายก็มานอนนำ
อืม
ป้า คือจั่งบวมขึ้นเรื่อยเพิ่นว่าบัดนี้ก็พอดี มานอนอีกเมื่อคืนนี่ป้าบวมแห้งแล้วเพิ่นว่า
เออ อันนี้ตื่นมายามเช้าก็เลยไปเอิ้นอีดำมาบ่นี่ อีดำจั่งได้พามา
อีดำมาพาไปล้างแผล
อ๋อ
อนามัยหมออนามัยก็เลยว่า
ไปหาหมอ
ว่าแม่เต๋าพายายไปหาหมอเด้อเดี๋ยวอันตรายได้เพิ่นว่า
อื ม อืม นั่นแหละมาหาหมอนี่แหละปลอดภัย จั่งสิได้เบิ่งให้เรา
ไปหาหมอก่อนพอเตี้ยน่ะพอเตียงน่ะไปแต่เช้าไปว่า ไปหาหมอเลยพี่ไปหาหมอเลยพี่พอเตียงว่า
เออ
บ่มีก็กู้หนี้ยืมสินเขาไปก่อนเพิ่นว่า
มีอยู่แล้วล่ะ เป็นหยังสิบ่มี คนบ่แม่นคนอึดเงินพอได้ใช้ได้สอยอยู่ หาหมดหาหมอ
สิเว้าตอนเช้า
<chuckles>
ลุกขึ้นมาแล้วยามมื้อเช้าถามหลาโตได้ถือเงินมาบ่นำบ่ข้อยบ่ติดเงินมาพอบาทถามน้องสาวหล้า
โอ้ <chuckles> น้องสาวหล้า
ว่าสิเอานำเขาจักสองพัน
น้องสาวหล้าเขาได้ตั้งแต่โอนเดะ น้องสาวหล้าเขาได้แต่โอนเดะ เขารู้จักโอนเดะ น้องสาวหล้า
ก็เร็วเขาว่าบ่มีเงินเขาว่า
<chuckles> เดี๋ยวก็หายดอก เดี๋ยวก็หาย มาฮอดหมอแล้วบ่โดน หายอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนี้ก็บกแหน่ไปแล้วนั่น หน้าตาบกแล้ว แค่ได้ยาไปกินก็หายแล้ว หายแล้ว ดีแล้วแหละ ดีแล้ว ดีแล้ว พ่อใหญ่ลอยเพิ่นก็ มื้อวานนี้คันเพิ่นได้กินยาเพิ่นก็เหี่ยวดู๋ เบาหวานความดันเลา เลาก็เหี่ยวดู๋คัก
ถึงเจ็บแผลถึงเจ็บหัว
อืม มันประกอบกันมันสิเป็นไข้นำซะล่ะบ่ปานนี้
เจ็บแผลนี่มันเพิ่น
มันสิเป็นไข้หวัดไข้หยัง ปีนี้ฉีดยาวัคซีนไข้ขาแก้ไข้หวัดหรือยัง
มันแล้ว
ปีนี้
จักบ่รู้มันฉีดแต่หลายปีแล้ว
บ่ทันได้ฉีดดอก บาดยังบ่ทันได้ฉีดเลย บ่ทันได้ฉีด
บัดนี้ก็ ก็หมอก็มาฉีดยากันบาดทะยักให้เข็มหนึ่งนำนี่นี่ก็
เออ อืม ก็ดีได้ไปฉีดยาบาดทะยักก็ยังดีแล้ว
กินยมเพิ่นว่าเมื่อคืนโทรมาหา
โอ้
ดีแล้วเป็นนำหัวเพิ่นว่า
อ้าว
ถ้าเป็นบ่อนอื่นพี่ยิ่งยากเด้อเพิ่นว่า
<chuckles> บ่อนใดก็ยากหมดแหละ
ไปยากมายากเพิ่นว่า
บ่อนใดก็ยากหมดแหล้วเว้าไปสา เป็นหัวหัวก็ยากบ่
โอ้เป็นหัวแฮ่งแต่ปวดหัวว่า
เนาะ มันยากหมดซุหม้องแหละอย่าให้เจ็บ
เป็นหัวมันก็มัว
อย่าให้เป็นไคแล้ว
มัวฮอดหูฮอดตาเว้ากับเพิ่นเมื่อคืน
โอ้ มื้อคืนเพิ่นก็โทรมาอยู่บ่
เออ
อืม โทรมาถามข่าวถามคราว
อยู่กับไผอยู่กับน้องสาวหล้าว่า น้องสาวลามานอนได้สามคืนแล้ววะ
อืม ดีดีดีเอาบุญแล้วก็มาอยู่เป็นหมู่ เป็นหมู่กันจั่งซั้นแหล้ว แฮ่งแต่ออกไปอยู่คนเดียว โอ๊ย ยามเจ็บยามไข้ติ มันบ่มีคนอยู่นำ อีเพิ่นอีแพก็บ่อยู่นำ
เพิ่นเขาก็อยู่แต่บ้านผัวเขาน่ะเนาะแค่ก็อยู่กับแม่เขา
อืม อืม ก็อยู่กับแม่เขา เหลือบ่แล้วแหละ เดี๋ยวหายแล้วก็ดีละ บ่โดนก็หายดอก มันบ่ได้ยาก หายดอก
ไผสิเงินซื้อกับข้าวไผสิเงินให้ค่าไฟไผสิเงินซื้อน้ำโอ๊ย
สารพัดสารเพ เงิน เงินหมื่นก็บ่ได้ในเขา <laughs> เป็น
เงินหมื่นก็บ่ได้นำเขาบัตรคนจนก็บ่ได้นำเขามันสิเอาอิหยัง
เป็น บัตรคนจนก็บ่ได้เป็นคนรวยอิหยังจั่งว่าติ โอ๊ย จิแม่นเนาะหลวงก็ได้
คนรวยอิหยังอัน
อืม
พวกเขามีไร่มีนาสามสิบไร่สิบยี่สิบไร่
เขาก็ได้
ห้าสิบไร่เขายังได้อยู่
เอ๊ะ แม่อีเวียงได้บ่แม่อีเวียง
ได้บัตรคนจนเขาก็ได้
โอ้
อ้าวบัตรคนจนเขาก็บ่ได้
โอ๊ย